สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปลั๊กพ่วงตัดการทำงานบ่อย ทั้งๆที่เราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่าเดิมนะครับ ปกติปลั๊กพ่วงจะตัดการทำงานเมื่อเราใช้กระแสไฟเกินนะครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร แต่เมื่อเราใช้ไปนานๆฟิวส์เบรกเกอร์ก็จะเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆ และตัดการทำงานก่อนค่าของฟิวส์เบรกเกอร์ที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการถอดน็อตที่อยู่ด้านหลังของปลั๊กพ่วงออกนะครับ เมื่อเราถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดฝาด้านหลังของปลั๊กออกมานะครับ เมื่อเราเปิดฝาด้านหลัง เราก็จะเห็นฟิวส์เบรกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำการเปลี่ยนเพื่อซ่อมปลั๊กก็คือตัวฟิวส์เบรกเกอร์ตัวนี้ครับ ตอนที่ไปซื้อนะครับ ก็ให้ดูว่าฟิวส์เบรกเกอร์ของเราตรงนี้ของเดิมที่อยู่ในปลั๊กเนี่ยใช้อยู่ที่กี่แอมป์แล้วก็ให้เราซื้อมาให้แอมป์ตรงกับฟิวส์เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟิวส์เบรกเกอร์ที่ผมจะมาเปลี่ยน แต่ตัวนี้ที่ผมเอามาเปลี่ยนนะครับ คือผมมีตัว สิบห้า แอมป์อยู่แล้ว แต่ว่าปลั๊กตัวนี้จะใช้ สิบ แอมป์นะครับ ผมก็เลยเอาตัว สิบห้า แอมป์เนี่ยมาใส่ใช้ชั่วคราวก่อน แต่เมื่อไหร่ที่ผมไปซื้อตัว สิบ แอมป์มาแล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัว สิบ แอมป์เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เกินจากค่าของเดิมของปลั๊กนะครับ มันจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้ค่าเท่ากับของเดิมที่อยู่ในตัวปลั๊กพ่วงนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการถอดฟิวส์เบรกเกอร์นะครับ ที่อยู่ในปลั๊กพ่วงออกก่อนนะครับ ให้เราขันเกลียวพลาสติกตรงนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ให้เราค่อยๆดึงตัวฟิวส์เบรกเกอร์ออกมานะครับ แล้วให้ใช้หัวแรงบักกีนะครับ บักกีเอาสายไฟออก ให้เราจำตำแหน่งสายไฟของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ประกอบกับจะได้ใส่ไว้ตำแหน่งเดิม อันนี้ผมก็จะถอดสายไฟอีกเส้นนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมาแล้ว หลังจากนั้นให้เราใส่ฟิวส์เบรกเกอร์ลงไป ถ้าฟิวส์เบรกเกอร์ตัวไหนนะครับ ที่ขามันยาวออกมาทำให้เราใส่ไม่ได้เนี่ย ให้เราทำการตัดขาฟิวส์เบรกเกอร์ออกเพื่อที่จะได้ใส่สายไฟได้นะครับ ผมจะทำการตัดขาฟิวส์เบรกเกอร์ออก หลังจากที่เราทำการตัดขาอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเชื่อมสายไฟนะครับ ติดเข้ากับตัวฟิวส์เบรกเกอร์ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับฟิวส์เบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการนำฟิวส์เบรกเกอร์ใส่เข้าไปยังตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่เราใส่ฟิวส์เบรกเกอร์เข้าไปยังตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ ให้เราทำการใส่แหวนล็อกฟิวส์เบรกเกอร์ โดยการหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้ตัวฟิวส์เบรกเกอร์ยึดเข้ากับตัวปลั๊กพ่วงนะครับ หลังจากนั้นให้เราจัดสายไฟให้เรียบร้อย พอเราทำการตรวจสอบสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดฝาหลังตัวปลั๊กพ่วงกลับเข้าที่เดิมนะครับ หลังจากที่ทำการปิดฝาแล้วก็ให้ทำการขันน็อตกลับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเสียบปลั๊กดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ไหม ตอนนี้ปลั๊กไฟก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการซ่อมแก้ไขปลั๊กพ่วงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ